สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมก็พบกันเช่นเคยนะครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 21 เดือน 11 แล้วนะครับผมสำหรับเมื่อวานครับเราก็ไปวิเคราะห์บอลในคู่ของลิเวอร์พูลนะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับผมก็จบสกอร์ไปนะครับลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลไป 4-0 เลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับสูตรก็ให้ไปทางลิเวอร์พูลนะครับผมเต็งไปที่ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ราคาสูงแรกสูงเต็มนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับใครที่ไปตามโปรแกรมนะครับผมหรือว่าไปตามผมเมื่อวานนะครับก็ได้รับทรัพย์กันไปเต็มๆทุกราคาเลยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับโปรแกรมตัวนี้นะครับผมก็สามารถทักเข้ามาขอรับได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับผมวันนี้จะไปวิเคราะห์บอลในคู่ของแมนซิตี้นะครับพบกับเอเวอร์ตันนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งแมนซิตี้เจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดสำหรับแมนซิตี้นะครับผมทำได้ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ทำได้ 13 ประตูนะครับใน 5 นัดหลังสุดสำหรับแมนซิตี้นะครับผม โอเคครับส่วนเอเวอร์ตันนะครับผมทีมเยือนทำได้1 2 3 4ทำได้ 4 ประตูเองนะครับผมสำหรับเอเวอร์ตันทีมเยือนนะครับ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นอันดับกับคะแนนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน มาดูอันดับกับคะแนนนะครับแมนซิตี้อยู่อันดับ 3 คะแนน 23 นะครับผมอันดับ 3 นะครับคะแนน 23 ส่วนเอเวอร์ตันอันดับ 11 นะครับคะแนน 15 นะครับ อันดับ 11 คะแนน 15 นะครับผม โอเคครับเรียบร้อยนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันข้างในเว็บนะครับ สำหรับราคาวันนี้นะครับก็แน่นอนครับผมเป็นทางของแมนซิตี้นะครับเปิดออกมาต่อที่ 2 ลูกนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำที่ 3 ลูกนะครับโอเคก็เป็นทีมเจ้าบ้านนะครับทีมต่อรองนะครับ2ลูกครับผม2 ลูกสูงต่ำ3ลูกครับกดวิเคราะห์เลย โอเคครับสำหรับผลการคำนวณนะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโปรแกรมก็ให้ออกมานะครับจะมีโอกาสสกอร์สูงที่ 77% นะครับ สูตรก็แนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับแล้วก็เล่นสูงเต็มได้นะครับผมส่วนโอกาสชนะก็แน่นอนครับผมเป็นทางของแมนซิตี้นะครับมีอยู่ 58% นะครับส่วนทีมเยือนเอเวอร์ตันมีอยู่ 28% เองนะครับผมก็ห่างกันมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันนะครับของทั้ง2ทีมนี้นะครับผมมาดูสถิตินะครับผมในแมตช์ล่าสุดก็เป็นทางของแมนซิตี้ซัดไป 5-0 เลยนะครับส่วนแมตช์รองลงมานะครับผมในบอลถ้วยก็เป็นทางของแมนซิตี้เช่นเดียวกันนะครับที่ชนะเอเวอร์ตันไปได้นะครับผม จากภาพรวมแล้วนะครับก็เป็นทางของแมนซิตี้นะครับผมที่เอาชนะเอเวอร์ตันได้นะครับผมเอเวอร์ตันก็ไม่สามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้เลยนะครับจากสถิติที่เคยเจอกันมานะครับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกสูงด้วยนะครับโอเคครับวันนี้นะผมก็กลับมาที่โปรแกรมของเรานะครับก็แนะนำให้เล่นเต็งไปที่แมนซิตี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมว่าแมนซิตี้น่าจะซัดไป 2-3 ลูกนะครับผมก็เล่นเต็งไปที่แมนซิตี้ได้นะครับต่อ 2 ลูกผมว่าเอาอยู่นะครับแล้วก็ราคาสูงแรกสูงเต็มนะครับผมก็ไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมว่ามีสูงแรกแล้วก็มีสูงเต็ม 3 ลูกแน่นอนนะครับผมก็ไปตามโปรแกรมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอเคถ้าชอบก็ตามมานะครับผมถ้าไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจโปรแกรมนะครับอยากได้โปรแกรมตัวนี้ไปวิเคราะห์เองนะครับผมหรือว่าอยากได้ทีเด็ดนะครับผมในโปรแกรมตัวนี้ก็ยังมีทีเด็ดให้นะครับผมไม่ต้องวิเคราะห์เองก็ยังได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าสนใจโปรแกรมก็ทักเข้ามานะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้สวัสดีครับ